คาบแต่มันไม่กัด
เออมันไม่มีแผลดูยังไม่ช้ำเลยแมวเฮ้ย โอ้โห
คาบไว้
กัด กัดกัดยังไงมัน ทนไม่ได้ ยอมเที่ยวไม่ได้ ตอนนั้นมันเหวี่ยงกูไม่รู้
<laughs>
ตกใจแม่หนูมันยังแข็งแรงอยู่
เดี๋ยวนานไปหนูจะหมดแรงแล้วก็ดีไม่ดีตาย
ใช่ใช่หมดเลย
ตายเพราะหมดแรง
ใช่ หาดูยาก
อืม
เออ แต่ทำไม่เมินเฉยนะ
เอาละเอาละขึ้นต้นไม้ ขึ้น
หมด หน่อย ไปแล้ว
โอ้ยดูมัน
นั่นแหละ
เอา พอมันจะหนีปุ๊บก็เอาเลย
พอมันอยู่พอมัน
เดินที่บ้านค่ะ เดินไม่ค่อยไหว
ใช่ยายดู ไป ไป บอกว่ายาย
อย่าให้มีต้นไม้ขวางหน้าดิขยับมาหน่อย ขยับมาที่ ต้นไม้ขวาง
เสือความใกล้เคียงกับแมวเนี่ย90%เราต้องเยอะดูด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้นะคะ
โอ้
หนูตามท่อนมันตัวใหญ่มากแมวเจอแมวยังหนีเลย
แมวยังหนีไม่ได้ แมวบอกกูไม่เอาแล้วเว้ย
อ๋อ ไอ้นี่มันเหมือนลูกหนูหรือว่าเป็นหนูพันธุ์เล็ก
ไอ้ หมูพันเล็ก
ลูกหนู มันแมวเป็นเจ้าของเนี่ย
แมวมีเจ้าของไงมีห้อย
มีเจ้าของ เลี้ยงอย่างดีแมวนี่ รู้เรื่อง
นะ
นั่นนะ
ดูแย่ๆนะ พอเขาจะหนีมันก็ ไม่ยอมให้ไป แต่พอมันอยู่นิ่งๆก็ไปแย่ให้มันกระดิก
นานแล้วมันเล่น
อ้าวหยุด
มันที่กัดมันลงกว่า
อ่า
คือแมวเล่นตั้งนานไม่ช้ำอ่ะ มันก็ตายไปแล้วนะเดี๋ยวนี้ดูเลยหน้าตามยังดีเนี่ย
เอาหนูหงายท้องแล้ว
ลองหมดแรงแล้ว
หมดแรงแล้วไม่มีแรงแล้ว
ดูแบบกินอันนี้ กิน ตัวนี้
Resuming workout.
ตัวนี้ ไอ้ตัวจะ กินหรือเปล่า
ไม่รู้จะกินไหม
เออจะกินหรือเปล่า
แย่แล้วหนูไม่ไหวแล้วหนู
แย่แล้ว
ไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว
ใช่ถ้ามันสะบัดสะบัดแสดงว่า จะกินแล้ว นี่ กินแน่
อ้าวกัดเริ่ม
หวานแล้วเหรอเหมียว
กัดละ
อยู่แล้ว
กินเลย
กัดเลยทีนี้กินเลยโอ
เออกิน้เว้ย
โห
กินหัวก่อนเออ เอาให้เขากินไปคู่เวรคู่กรรมกับเขา
อืม
สวัสดีครับ ดูมันเล่นเล่นจนหมดแรงแล้วมันกินแล้ว
อืม กัดหัวก่อน
เออมันกัดต่อ เออ พิจารณาดูเป็นสัตว์ต่อ ของที่เป็นอาหารมันก็มากินก่อน
อืม
ไอ้พวกหนูนี่ไอ้พวกแมวนี่นะกินหัวก่อน
เออ
กินหัวทั้งหัวทั้งหัวทั้งหัว
กินหัวก่อน
โอ้กินหัว ของมันคู่กันเลยนะ
อืม
เราก็ว่างมันไม่ได้
หนูกับแมว แมวไม่อยู่หนูเริงล่าอะไรเงี้ยนะมันเขียนกันมาตั้งโบราณโบราณ <laughs> หนูกับแมว
เออใช่ เห็น ใช่ ใช่
แต่ยังว่านะคะอย่างที่ว่า เดี๋ยวนี้หนูตัวใหญ่มาก <laughs> แมวก็ช่างคิดหนัก <laughs> เอาไม่อยู่
ใช่ ไม่ร้อน พอแล้วฮะ จังหวะเดินมากไม่ได้ออกไปแล้วเดินแล้วมันปวด เออ7 โมงไปแล้วครับ
เรา เราจะยังไงไปยัง
ฮะ อะไร
จะไปยัง
อ่ะเดี๋ยวไปเรียกพ่อนะ